มาแล้วค่ะ วันหยุดแบบนี้นะคะเซลเอ็มพาชมค่ะ ดู YouTube เพลินๆนะคะ พาชมรถ Toyota Ventury ค่ะมาค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.7 เบนซินนะคะ เกียร์ออโต้รถยนต์ปี 2018 ค่ะ เบนซินนะคะ แต่คันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะคะ เป็นน้ำมันเบนซินเลย ลูกค้าท่านใดอยากได้รถครอบครัวนะคะ แบบนั่งสบายประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ หรือจะนำไปติดแก๊สเองอย่างนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว G ค่ะ เครื่องยนต์ 2.7 ตัว G นะคะอ่ะเดี๋ยวเซลเอ็มพาไปดูด้านหลัง รถยนต์จดลงเล่ม 11 ที่นั่งนะคะ อันนี้คือเบาะเต็มนะคะ รถจดตรงตามเล่มก็คือป้ายฟ้าแท้ ดูด้านหลังกันหน่อย ด้านนี้น็อตนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ เม็ดอาร์คยังเหมือนเดิม แต่ให้ดูงานดิบๆงานแบบนี้เลยนะคะ มีผ้าม่านครบทุกจุดนะคะ สีขาวมุกแบบนี้นะคะ สวยๆเลยล้างออกมาแจ่มๆเลยนะคะ ก่อนส่งมอบเซลเอ็มขัดสี เคลือบให้เลยค่ะ สปาให้สวยเลย ไปค่ะพี่ตากล้องด้านนี้มีเซ็นเซอร์ตอนถอยนะคะ ด้านหลัง2จุดด้วยค่ะมาค่ะ รุ่นนี้จะเป็นประตูแบบประตูดูดนะคะ ตัว G มา เบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ เบาะเข้าหมุนได้ด้วยนะคะ ว่าขออภัยค่ะ <laughs> เซลเอ็มท้องนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากมาดูนะคะ มาหมุนดูได้เลยนะคะ เบาะของเขาเวนจูรี่เลยนะคะ แอร์ไปยังเป็นแบบเดิมนะคะ เหมือนเดิมออกห้างป้ายแดงแบบนี้เลยนะคะ รถยนต์ปี 2018 ปีนี้ 2023 นะคะ รถยนต์ 5 ปีนะคะ มาค่ะ มาดูสำเนาหน้าเล่มกันหน่อย รถยนต์รถมือเดียวเลยนะคะโอ้ป้ายทะเบียนสวยมากฮอนกฮูก นอหนูนะคะ 6,000 นะคะ ปี 2018 ตัวนี้เป็นเบนซิน 2.7 นะคะ ขับ 2 นะคะ โอเค ตัวนี้อ่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สบายๆเลย ขึ้นเขาลงห้วยไปได้หมดนะคะ นั่งสบายๆครอบครัวนะคะ หรือว่าจะเป็นรถนำเที่ยวได้เลยนะคะ ม่านบังแดดยังไม่แกะนะคะ ลูกค้า เลขไมล์ก็ว้าวๆด้วยค่ะอ่ะมา เราไปชมด้านหน้ากัน สีขาวมุกนะคะ น้องอาจจะมีรอยฝุ่นรอยอะไรนะคะ แต่ว่าก่อนส่งมอบอย่างที่แจ้งเลยเซลเอ็มล้างทำความสะอาดขัดเคลือบสีให้เลยนะคะ โอเคอ่ะ สวยๆแบบนี้เลยอ่ะดูเลขไมล์กัน มาค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 54,839 กิโลเมตรค่ะ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวระบบป้องกันการลื่นไถลนี้ด้วยนะคะนี่รุ่นนี้นะคะรถยนต์ปี 2018 เคเกียร์ออโต้ด้วยเลขไมล์แท้นะคะ เบอกก็ ยังสวยอยู่ มาดูเม็ดอาร์คดูเม็ดอาร์คกันหน่อยตรงนี้นะคะด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะยังอยู่ครบประตูตรงนี้นะคะ ดูเม็ดอาร์คดูอะไรได้เลยนะคะนี่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ มีลูกมีหลานมี ที่บ้านมีผู้สูงอายุนะคะได้เลยนะคะสะดวกสบายมากเลย นั่งได้เพราะว่ามีตัว สามารถใส่คาร์ซีทได้นะคะแล้วก็เราสามารถทำตัว slope ลงเพื่อเป็นแบบ มีรถเข็นอย่างเงี้ยค่ะสามารถทำเพิ่มเติมได้เลยนะคะอเนกประสงค์มากๆแล้วก็รถเป็นป้ายฟ้าด้วยนะคะอ่ะมา ไม่พูดเยอะอ่ะเดี๋ยวนิดนึงประตูอ่ะประตูเป็นแบบดูดนะคะ เดี๋ยวปิดเบาๆเท่านั้นเอง เข้าไปยังไม่ลงหรอก รุ่นนี้จะเป็นแบบดูดอาจจะเสียงอาจจะไม่เข้ามันจะเสียงกึ๊บนะคะโอเคมา ราคาพิเศษแบบนี้เลยนะให้เลยค่ะกับรถ Toyota Ventury เครื่องยนต์ 2.7 เบนซินเกียร์ออโต้เลขไมล์ 54,000 จัดไปเลยนะคะ วันนี้ราคาพิเศษ 715,000 บาทค่ะ 715,000 บาทนะคะ รถนะคะลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์นะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะตอนนี้ดอกเบี้ยก็เริ่มต้น 2.79% ค่ะแต่ถ้าซื้อสดราคานี้เอ็มบวกรวม VAT ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ 7% ไม่มีบวก VAT เพิ่มนะคะลูกค้าสามารถต่อรองราคาได้แต่อย่าต่อรองแรงนะคะเพราะว่าเซลล์เอ็มอยู่ภายใต้บริษัทเรามีราคากลางนะคะหนูถ้าลดได้เซลล์เอ็มลดให้เลยนะคะโอเคอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งเลยนะคะส่วนหลังคานะคะเซลล์เอ็มดูแล้วไม่มีบุบนะคะ ลูกค้าสามารถมาปีนดูได้เลย รถนะคะถ้าว่ามีรอยนะคะเซลเอ็มเก็บงานให้นะคะอย่างรอยพวกรอยขีดสติกเกอร์นะคะเพราะว่าเป็นรถหมดสัญญาเช่าจากรัฐวิสาหกิจนะคะอันนี้ก็จะขัดให้นะคะไม่ต้องกังวลเลยสีเขาเป็นสีเดิมแน่นอนไม่ทำสีนะคะโอเคอ่ะ ย้ำราคาอีกครั้งค่ะ 715,000 บาทนะคะโอเคค่ะก็อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งเซลเอ็มได้เลยนะคะเดี๋ยวลูกตอนนี้นะคะรถคันนี้จอดอยู่ที่แสมขาวบางปะกงนะคะจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะที่นี่โกดังมีมากกว่า 1,200 คันนะคะแต่ว่าเวนจูรี่มีคันเดียวอยากให้เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะโทรนัดหมายสอบถามเอ็มได้เลยนะคะตรงเส้นทางอะไรยังไงนะคะใกล้ๆวัดหงทองค่ะเลยวัดหงทองประมาณสัก7 กิโลเมตรนะคะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดติดตามกันไว้กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนกันนะคะวันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ